สวัสดีค่ะ มาเจอกันแล้วนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ ขอทุกท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคน อ่ะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมานะคะ ก็มาแบบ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  มาหนึ่งสามนะคะ ถ้าใครเจาะนะ ถ้าใครเจาะก็มาหนึ่งสามนะคะ นี่มาหนึ่งสามนะคะ นี่ หรือจะมารูดสามนะ ถ้าใครรูดก็มารูดสามนะคะ สองฟันสองไปไปหลักร้อยนะคะ แล้วก็ ดาวปกติ ดาวปกติมาห้าหนึ่งมาฟันหนึ่งนะคะทุกคน มาฟันหนึ่งนะคะ มาห้าหนึ่งแล้วก็มาสองสอง มาสองสองไม่เกี่ยวเพราะว่า สองสองดาวปกติเนาะ ถ้าใคร ถ้าใครเจาะ บอกแล้วว่าเมื่อวานบอกแล้วว่าเบิ้ลนะ วันโกนมีมีเบิ้ลเบิ้ลจริงๆนะคะ เบิ้ลสองสองนะ โอเคนะคะ ถ้าใครตามคลิปก็จะรู้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ มารอบใหม่นะทุกคน มารอบใหม่นะคะ มาเลย มา พรุ่งนี้ได้อะไรเอ่ย ดาวนะคะ อืม ดาววี ดาว วี ไอ พี วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด สามสอง ฟันสามนะคะ อืม ยังไงดีอ่ะ ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะ ใกล้กันมากเลยนะคะ แต่เจาะให้ดู อืม ดาวปกติ วิ่งรูด สอง สี่ ฟัน สองนะคะ ฟันสอง เจาะก็ สามสอง สามหก สามเก้านะคะ กองก็ กองหนึ่ง สองห้า สองแปดนะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะคะ แล้วก็อย่าลืมวินอันนี้นะ สองสี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะฮานอยของ เอ้ย ดาว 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 ดาวนะคะ ดาว พูดผิดอีกแล้ว ติดปากว่าฮานอยตลอด พรุ่งนี้เด่นสองกับห้านะทุกคน เด่นสองกับห้านะคะ เด่นสองกับห้านะ เด่นสองกับห้า ถ้าอันนี้สองแล้วใช่ไหมนี่สองสองแล้วใช่ไหม ก็ ห้าสอง เอ้ยไม่ใช่ดิ ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด นะคะ จะมีถ้าใครจะกันนะกัน ห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด ประมาณนี้นะคะ โอเค ถ้านั้นก็จะเยอะไปเนาะประมาณนี้แหละ มาคือมาค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ